เรียนรู้ง่ายๆ สไตล์ครูวัยเก๋า
สวัสดีครับ วันนี้มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ง่ายๆสไตล์ครูวัยเก๋ากันอีกเช่นเคยนะครับ วันก่อนทำคลิป หลาน กำลังเต้นโอ้ท่าทางน่ารักนะครับ พี่ป้าน้าอาทั้งหลายก็อยากจะทำบ้าง แล้ววันก่อนก็จัดอบรม เรื่องการสร้างวิดีโอสั้น ผมก็เลยแถมคลิปไวรัลนี้ให้ดู โอ้ก็มีหลายท่านต้องการที่จะ เอาไปทำบ้างนะครับ ก็เลย จะทำคลิปนี้ให้สำหรับ FC แล้วก็พี่ป้าอาทุกท่านเลยนะครับ ก็เดินเข้าเว็บไซต์ Google เนาะนี่ทำในโทรศัพท์มือถือก็ได้เนาะ นะครับทำในเครื่องคอมก็ได้ เราก็ search หาคำว่าเนี่ย Kling AI นะครับ Kling AI ตัวนี้ ที่จริงมี Grok ก็ทำได้ เดี๋ยวไว้คลิปหน้าก็แล้วกันนะครับ คลิปนี้เอา Kling AI ก่อนนะครับ นะ Kling AI นี่เป็นแพลตฟอร์มที่ทำวิดีโอได้สุดยอดมากๆนะครับ เป็นเข้ามาเป็นอันดับแรกๆเลยนะครับ คลิกที่ Create Now ก็มาสู่หน้านี้นะครับ คลิกที่ Sign In เนาะ คลิกที่ Sign In with Google ถ้าไม่มีคำว่า Sign In นะ ถ้าเราสร้างไปเดี๋ยวเขาก็จะให้เรา กรอก Gmail เองนะครับ เราคลิกเข้าไป เลือก Gmail ที่เราต้องการเนาะ คลิกถัดไป แล้วก็คลิกดำเนินการต่อ นะจำไหมครับบางทีเราคลิก Sign In เข้ามาเลยนะครับ แล้วก็ หรือไม่ ถ้าเราทำไปเนี่ย ถ้าเราไม่ Sign In เขาก็จะให้ Sign In ไปนะครับ อันนี้โอเค เราก็มาคลิกนี้นะอันนี้เป็นการสร้างรูปภาพ อันนี้เป็นการสร้าง วิดีโอ นะครับเราเลือก motion control ตัวนี้นะครับ motion control ให้เราคลิกที่ motion library นะเพื่อดูอันนี้เป็นภาพที่ทำไว้แล้วนะครับ motion library ก็จะมีให้เราเลือกดูอันนี้ อันนี้กำลังฮิตมาก hot นะครับหรืออันนี้ก็ได้ ง่ายหน่อย นะ แล้วแต่เรานะครับว่าจะเอาแบบไหน มีให้เลือกเยอะแยะ อันนี้ก็มี อันนี้ก็มี โอเคนะเราเลือกเอาอันนี้ก็อีกสักอันนี้ป๊อปมานะอ้าวสมมติผมเลือกเอาที่กำลังเป็นไวรัลตัวนี้ ก็ได้นะครับอันนี้ ปึ๊บพอเราคลิกเสร็จแล้วเราก็คลิกที่ add รูปภาพที่เราจะเอามานะครับสมมติผมคลิกรูปภาพนี้ คลิกที่ Open อันนี้รูป อันนี้ดูตัวอย่าง โอเคแล้วเราเลือกรูปที่เราต้องการใส่ไปแล้วก็คลิกที่ Generate นะครับครั้งละ50เครดิตเนาะนี่ผมมีเหลือ66คลิกไปก็จะรอประมาณ5นาทีนะครับเพราะนั้นช่วงที่รอนี้ นะก็จะใช้เนี่ยเวลาประมาณ5นาทีนี่นะ5นาทีเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะให้ดูตัวอย่างด้วยนะครับแล้วพร้อมที่จะบางทีเราถ้าสมมติว่าเรารอนานมากนะเราออกไปกลับมาเขาก็จะทำให้เสร็จนะครับ ก็ โอเคเนาะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมพักหน้าจอแป๊บนึงครับ ตอนนี้ก็ผ่านไป น่าจะประมาณ3นาทีแล้วนะครับ นะ ก็ตอนนี้ก็เหลือบอกเหลือ30วิ เดี๋ยวเรารอสักครู่นะครับ มาแล้วนะครับมาแล้ว นะใช้เวลาก็ประมาณ 5-6 นาทีเดียวนะครับไม่เป็นไรลองดู มาละ อ๋อ ผมขยายเต็มหน้าจอ <laughs> ก็เนาะก็โอเคนะมีตัวดาวน์โหลดตรงนี้นะครับ ดาวน์โหลดคลิกดาวน์โหลดไปได้เลยนะครับ โอเค เราก็จะสามารถ เอาคลิปของเราไปโชว์กับเพื่อนไม่ให้ตกเทรนได้นะครับอย่าลืมนะครับเดี๋ยวย้อนกลับไปดูอีกทีนะ ให้เราคลิกตรงนี้นะครับนะ AI Generator นะครับกลับไปหน้าแรกก่อน แล้วจะมีตัวนี้นะครับ กลับไปหน้าแรกก่อน export โอเคนะ มีเขาทำน่ารักน่ารักทั้งนั้นเลยนะครับเนี่ยเราเอาไปเป็นแนวได้ในตัวอย่างได้นะครับ <laughs> ลองนะลองนะ ครับอย่าลืมนะครับคลิกที่วิดีโอตัวนี้ นะแล้วก็คลิกที่ motion control นะครับ คลิก motion control ถ้าเรามองไม่เห็นตรงนี้ก็ให้ดู motion library ตรงนี้แล้วเราก็ไปเลือกเอา ว่าเราจะเอาแบบไหน มีหลายท่าให้เลือก โอเคนะครับโอเคแล้วเราทำดูแล้วเอามาโชว์กันนะครับครับสำหรับคลิปนี้ถ้าถูกใจช่วยกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามครูวัยเก๋าด้วยนะครับสวัสดีครับ